ตอนนี้อยู่ท่าเทียบเรือบ้านโพไซตำบลไผ่ล้อมอำเภอบ้านแพง ซึ่งเป็นด่านชั่วคราวของอำเภอบ้านแพง อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ วิวสวยข้ามไปฝั่งลาวเป็นบ้าน ท่าสะอาด และก็ถนนสิบสามใต้ ตรงถนนสิบสามใต้จะใกล้กับทางแบ่งหลัก ซาวเป็น เป็นทางแบ่งหลักซาวก็คือสามแยกหลักซาวถ้าไปอีกประมาณ แปดสิบกิโลเมตรก็เป็น จังหวัดหลักซาว หรือเลยไป ถึงชายแดนลาวไปถึงเวียดนามประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับไปถึง เวียดนาม ตรงนี้เป็นจุดที่ใกล้ประเทศเวียดนามใกล้ประเทศจีน มากที่สุดนะครับต่อไปก็จะช่วยกันผลักดันให้เป็นด่านถาวรที่อำเภอบ้านแพงพี่น้องคนไทยคนลาวจะได้ข้ามสะดวก และถ้ามีสะพานมิตรภาพไทยลาวเกิดขึ้นตรงตรงนี้ยิ่งดีการส่งออกสินค้าจะสะดวกสบายเพราะใกล้เวียดนามใกล้จีนมากที่สุดนะครับ ก่อนนี้ทางนายกรัฐมนตรีไทยเคย คุยขอกับทางประเทศลาว ทางลาวเขาขอให้เปิดด่านที่บึงกาฬตรงอาคารปากซันให้เรียบร้อยก่อนถึงจะมาทำตรงจุดที่อำเภอบ้านแพงของเรานะครับ ก็ ต่อไปต้องมีการพัฒนาและยิ่งนโยบายพรรคเพื่อไทยเราจะมีรถไฟความเร็วสูงไปลาวไปเวียดนามไปจีนนะครับ แล้วก็ถ้าไปทางภาคใต้ก็ไปถึงสิงคโปร์นั่นคือการพัฒนาที่ เราต้องมาช่วยกันพัฒนากันต่อไปเพื่อนำความเจริญมาสู่ ประเทศไทยของเรานะครับนั่นคือด่านท่าเทียบเรือ ชั่วคราวของอำเภอบ้านแพงที่บ้านโพไซตำบลไผ่ล้อม อำเภอบ้านแพงครับ ถ่ายท่าน ครับวิวสวยงามครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีคนไทยคนลาวข้ามไปมาครับ มีบั้งไฟพญานาคตรงจุดนี้ และ อยู่ ขึ้นมาข้างบน ก็จะมีที่ทำการของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของศุลกากรณจุดนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นด่านชั่วคราวนะครับด่านชั่วคราวต่อไปก็ ต้องผลักดันให้เป็นด่านถาวรครับ